นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโขปปชาโนสักขจังธัมโมโสตโปติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ ขอกราบบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานเถระเป็นบูรพาจารย์ ขอความ ผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีแก่ อุบาสกอุบาสิกาผู้ถือเนกขัมมะทุกท่าน การบรรยายในช่วงที่ รับประทานอาหารเสร็จเป็นสิ่งที่ ทรมานกรรมสำหรับบางท่านง่วงเหงาหานอนไอ้ญาติโยมก็นั่งตามสบายก็แล้วกัน ไม่ได้ใช้เวลามาก มันเป็นเวลาที่สำคัญมากเวลาเนี้ย ทั้งองค์ที่จะเทศน์ทั้งองค์คนที่จะฟัง อาตมาได้มีโอกาสรับนิมนต์ไปเทศน์ หลายสถานที่ ไม่ได้เป็นนักเทศน์นะ ให้พระสงฆ์ที่ท่านฉันภัตตาหารเสร็จ พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบที่จะให้ไปเทศน์ให้พระเวลาใกล้ๆกันนี่แหละงานปริวาสกรรม พระท่านก็ง่วงนอน เวลาง่วงนอนเนี่ยมันเป็นธรรมดาเราต้องพักผ่อน ฉะนั้นถ้าท่านใดรู้สึกว่าง่วงนอนก็ลืมตาขึ้นนะโยมลุกไปล้างหน้าก็ได้ ง่วงนอนมันเป็นธรรมดาของร่างกายแต่ละท่านละคน ขอชื่นชมใน กุศลที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้ ร่วมกัน ปฏิบัติธรรม ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มาก ก็ถือว่าเรามาด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส ให้ พยายามอย่าห่วงมาก ไม่ว่าจะเป็นการเป็นงาน ที่เราทำค้างอยู่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ต้องตั้งสัจจะเลยว่า ช่วงที่เราบวช เราตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบก็ให้ครบกำหนด ให้ปฏิบัติให้ได้ตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับตนเอง จะได้ คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ ความสัจจะต่อตนนี่สำคัญประการหนึ่ง ได้ยกพระบาลีขึ้นเบื้องต้นว่าสาธุโขบรรพชาโนการบวชดีนักแล บวชเนี่ยมันจะมาจากคำว่าปวัชชะเว้น อย่างญาติโยมที่มา ในวันนี้ ถือว่าถ้าเป็นผู้หญิงท่านก็ได้บวชเนกขัมมะ ไม่ได้ปลงผมบวชเหมือนกับพระสงฆ์ ทั่วไป ก็ชื่อว่าบวชก็คือสมาทานศีลแปด การบวชนี่มันไม่ได้หมายเรียกว่าต้องปลงผมแล้วก็ห่มเหลืองนี่เป็นว่าจะเป็นผู้ที่บวชเสมอไป เป็นเครื่องหมาย สัญลักษณ์ว่านี่เป็นพระเป็นสมมุติ ความเป็น นักบวช ผู้ที่ละที่วางแล้ว อย่างฆราวาสญาติโยม เราได้บวชแล้วคือบวชจิตบวชใจ ให้รู้จักเข้มแข็ง หนักแน่น ภาคเพียรพยายาม สมมติว่า เราทานข้าวเสร็จ ถ้าง่วงนอนก็จะทำความสะอาดสถานที่เป็นต้น เดินจงกรม หรือสนทนาธรรม ถ้าง่วงมากก็พักผ่อน ถ้าพักแล้วก็รีบลุกขึ้นมา อย่าไปเสียดายเวลานอน เพราะตอนที่เรานอนเนี่ย จิตใจมันจะ มักที่จะคิดไปหากามคุณ วัตถุ หรือคิดถึงการงานที่เราทำไว้คิดถึงสามีคิดถึงลูกถึงภรรยา รีบน้อมจิตเข้าหาธรรม เราภาวนาในใจ กำหนด ลมหายใจเป็นปกติ ควบกับพุทธานุสติพุทโธ ให้เป็นประจำ แต่แล้วก็ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วก็ทำความเพียร ไม่เห็นแก่การพูดคุย ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ นักบวช ผู้บวชเนกขัมมะ ไม่หาความสุขกับการพูดการคุยการ แบบฆราวาส คำพูดคำจาต่างๆเราก็สำรวมพูดน้อยแล้วก็ ทำความเพียรให้มาก ถึงจะได้อานิสงส์ของการบวชเนกขัมมะ คือเป็นประโยชน์ยิ่งมีไม่หลายคนยิ่งดี เข้าที่พักก็เร็วเข้าที่ประชุมก็เร็ว ทำอะไรอะไรก็พร้อมกันเร็ว และก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน แล้วก็ไม่สงสัยต่อ คุณพระรัตนตรัย ถึงแม้เราจะมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่ ก็พยายามทำความเข้าใจ การหลักธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มั่นใจต่อการกระทำของตนเอง ที่เรามาประพฤติปฏิบัติในวันนี้ นี่ชื่อว่าการบวชเนกขัมมะที่จะได้มีประโยชน์ มีผล ไม่ได้ว่าเรามาบวชตามหมู่ตามคณะที่เขาชักชวนมาตามเพื่อนมาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ให้นึกถึงคำสั่งสอนของหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำเราเนี่ย ท่าน เป็นครูบาอาจารย์ ความเข้มแข็ง พูดที่จริง พูดจริงทำจริง เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็มาเป็น คติเตือนใจเวลาเราท้อถอยในช่วงที่เราอยู่เนี่ยอยู่ที่ศูนย์เนี่ย ต้องรักษาดวงจิตใจของโยมให้ดี จิต จะปล่อยให้ ว้าเหว่ง่วงนอนเสื่องซึม ทำดังที่บอกเมื่อ ตอนกลางคืนที่เทศให้มันแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส ทำดวงจิตใจเราให้มันสดชื่นเบิกบานแจ่มใสจิตเป็นพุทธะ รู้ฉลาดทัน อารมณ์ที่มากระทบ เป็นไปได้ก็อย่าไปพูดคุยมาก โทรศัพท์นี่ก็อย่าไปดูมากฟังมากใช้มาก เอามาพัก เป็นคือบวชเหมือนกัน ให้ใจเราได้เว้นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะเมื่อญาติโยมได้มาประพฤติปฏิบัติครบคอร์สแล้วก็กลับไปก็ต้องไปอยู่กับการกับงานกับ สามีภรรยากับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะ ต้องบริหารต้องดูแล นี่เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ นั่นเราต้องรู้จักบริหารตนของตนให้ดี ในการความเป็นอยู่ของนักบวช ในระหว่างที่มาประพฤติปฏิบัติ ที่ศูนย์พุทธศรัทธาแห่งนี้ การฟังธรรมะนี้จะมีประโยชน์ ก็คือ ทำให้ผู้ฟังได้ข้อคิด แล้วก็ได้ปัญญาในการดำเนินชีวิตประจำวัน ธรรมะที่จะบรรยาย ใน เช้านี้ เรื่องเนกขัมมะการบวช จะมีอานิสงส์มีประโยชน์มากได้เกริ่นไว้แล้วนั้น ก็เสริมเพิ่มเติมก็คือ สิ่งที่ญาติโยมได้คุ้นเคยอยู่เป็นประจำ แต่เราปรารถนาที่จะ ดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตทางโลกทางธรรม เรียกว่าครองตนให้เจริญรุ่งเรือง ต้องประกอบด้วยหลักธรรมะ 4 ประการ เคยเทศอยู่ที่นี่ 4 ประการ เราปรารถนาจะดำเนินชีวิต ในสมาชีพเจริญรุ่งเรืองต้องใช้ธรรม4 ประการนี้ ว่าอย่างนั้น และอีก4 ประการ ถ้าเราเป็นผู้ปกครองคน อยู่กับคนหมู่มาก อยู่ในสังคมอยู่ในหมู่บ้านในตำบล ให้คนเขามีความสุขกับเรา ก็มีธรรมะครองคนอีก4 ประการเช่นเดียวกัน แล้วอีก4 ประการหลัง <coughs> นอกจากครองตนครองคนแล้วก็งาน เราปรารถนาที่จะให้งานเราเนี่ย มีความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรม ก็มีด้วยกันอีก4 ประการเช่นเดียวกัน ธรรมะ4 ข้อนี้ ที่ เรียกว่าทิฏฐธรรมิขัตตประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบัน ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้ครบ4 ประการนี้ จะเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบในปัจจุบันนี้ ครองตนได้ดี 1 อุฏฐานสัมปทา มีความขยันหมั่นเพียร ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม ขยันทำงานในทางโลก ก็ย่อมประสบความสำเร็จ ทางธรรมก็เช่นเดียวกัน ขยันฝึกฝนจิตใจพัฒนาจิต ให้หลุดให้พ้นจากกิเลสอาสวะ เก็บเล็กผสมน้อยสะสมตั้งแต่โยมใส่บาตรให้ทานเนี่ยก็เป็นการสั่งสมบารมีแล้ว อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ ไม่มีประโยชน์ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นการขยันขยันทางธรรม ให้ขยันหมั่นเพียรอย่าขี้เกียจขี้คร้าน อารักขสัมปทา รู้จักรักษา ถ้าเป็นทางโลกก็รักษาทรัพย์ สามีที่ดีเป็นทรัพย์ของภรรยาภรรยาที่ดีเป็นทรัพย์ของสามีลูกที่ดีเป็นทรัพย์ของพ่อแม่ ทรัพย์แปลว่าเครื่องมือ ไม่ใช่มีแต่เงินแต่ทองอย่างเดียว ทางโลกรู้จักรักษา ถ้าเป็นทางธรรมก็รักษา ไม่พอคุยอย่าคุยไม่พอดูอย่าดูสำรวมจิตใจรักษาระมัดระวังจิตใจของตนเอง ให้บริสุทธิ์ผ่องใส สำรวมจิตใจรักษากายวาจาใจด้วยการมีสติสัมปชัญญะ จะคิดอะไรก็ไม่คิดออกนอกธรรมวินัยจะพูดอะไรก็เป็นสัมมาวาจาจะทำอะไรเขาก็ให้เป็นกายที่ บริสุทธิ์ในวันรักษาทางธรรม ประการที่สามก็คือกัลยาณมิตรตาคือคบคนดี คบมิตรที่ดี ไม่คบคนเลวคนชั่วคนที่มีความอกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี ถ้าคนที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นคนดี นิมิตตังสาธุโลปานังกตัญญูกตเวทิตา ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายคนดี อาตมาไปเทศน์ไปแสดงก็มักจะเอาธรรมเหล่านี้แหละพูดเพราะมันเป็นธรรมะกลางๆไม่สูงและไม่ต่ำเหมาะที่จะ เอานำไปดำเนินชีวิตประจำวันได้ เครื่องบ่งบอกถึงคนดีก็คือคนที่มีความกตัญญู ลูกกตัญญูต่อพ่อแม่สามีภรรยากตัญญูต่อกันเคารพกัน ลูกศิษย์กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ประชาชนกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์พุทธบริษัทกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า นี่เป็นต้น สมชีวิตาเลี้ยงชีวิตเรียบง่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เรียกว่าทิฏฐธรรมิกประโยชน์ที่ครองตนถ้าใครปฏิบัติได้4ประการนี้ ตนเองก็ถ้าปฏิบัติทางโลกก็เจริญรุ่งเรืองทางธรรมก็เจริญรุ่งเรือง จะครองตนครอง ธรรมะประการที่สองคือครองงาน ปรารถนา ครองคนเอาประธานเข้าไป ครองคนปรารถนาที่ให้คนรักเราอยู่ในสังคมใดให้คนเขารักเรามีธรรมะอยู่4ข้อโยม สังฆวัตถุ4นี่เมื่อสัปดาห์ก่อนก็เคยเทศให้กับพวก เทศบาลตำบลหนองสังข้าราชการพ่อค้าประชาชนมาฟังเทศก็ทำ12ประการในธรรมเทศครองตนครองคนครองงาน บรรยายที่ศาลาวัดศรีสง่าสามัคคี ปรารถนาที่จะครองคนให้ คนใต้บังคับบัญชารักเราถ้าเป็นนายนายก็ดี ลูกน้องก็รัก จะทำยังไง ถ้ามีบริวารบริวาร ก็รักเคารพ ก็มีธรรมสี่ประการนี้สำหรับครองคนปกครองคน เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ การให้ทาน ทานไม่เฉพาะการให้สิ่งของ คนที่ไม่ยิ้มเรายิ้มให้ก่อนคนที่ไม่ถามเราถามก่อน ช่วยขวนขวายมาอยู่ในศูนย์เนี่ยเราช่วยกัน กวาดทำความสะอาดเอาร่างกายหยาดเหงื่อเป็นทาน ไม่เฉพาะมีแต่เงินอย่างเดียว คนเขาก็รักถ้าเราทำทาน ทานเนี่ยแปลว่าการให้ ออกไปให้ความตนีความมัจฉริยะความไม่ยอมจากจิตจากใจด้วย เมื่อเราทำทาน สองปิยวาจาพูดจาดีพูดจาประสานประโยชน์ หรือจะเป็นคำดุคำด่าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ บอกลูกศิษย์ลูกหาบอกลูกหลานไปฟังแล้วถ้าเขาดุด่าตักเตือนก็จัดเป็นปิยวาจาเช่นเดียวกัน ประสานไมตรีทุกวันนี้เราใช้คำพูดที่ ไม่ประสานไมตรี จะไม่ขอกล่าวในที่นี้ ญาติโยมก็คงจะ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมากกว่าพระอาจารย์อีก คำพูดนี่สำคัญ ตอนเราพูดเราเป็นนายเมื่อพูดออกไปแล้วเป็นนายเรา คนที่พูดนั่นจะเป็นทาสของคำพูดถ้าขาดสติสัมปชัญญะไม่มีสัมมาวาจา คำพูดจะกลับมาฆ่าคนนั่นเองเป็นคนไม่ดี นั้นคำพูดในสำคัญปิยวาจา สามอัตถจริยาทำตนให้เป็นประโยชน์ ไม่เป็นคนโลกโลกของสังคม อยู่ที่ไหนก็ให้เขารักเขาไป มันมีประโยชน์ อัตถจริยา สี่สมานัตตาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายไม่เย่อหยิ่งทะนงตน ไม่ได้เป็นคนลูกบ้านนอกแล้วแต่ได้ยศตำแหน่งก็หลงตนเอง ลืมพ่อลืมแม่ลืมชาติกำเนิด ไม่เป็นสมานัตตาไม่เสมอต้นเสมอ ไม่เสมอปลายถ้าเป็นพระก็หยิ่งในยศถาบรรดาศักดิ์ หน้าที่ การงาน ลืมว่าตนเองเป็น นักบวชต้องอาศัยฆราวาสถวายภัตตาหาร ทำสี่ข้อนี้เรียกว่าสังคหวัตถุสี่เครื่องสงเคราะห์ โลก ถ้าใครมีครบทั้งสี่ประการนี้ ก็สามารถปกครองคนได้ถ้าสามีก็ปกครองภรรยาปกครองลูกได้ถ้ามีธรรมสี่ประการ ถ้าเป็นนายก็ปกครองลูกน้องได้ถ้ามีบริวารบริวารก็เชื่อฟัง ถ้ามีทานปิยวาจาอัตถจริยสมานัตตา ประการที่สามการครองงานก็ประกอบด้วยหลักธรรมสี่ประการเช่นเดียวกัน เราก็คงจะได้ยินอยู่ประจำอิทธิบาทสี่นั่นเองคุณเครื่องความสำเร็จ จดไว้บ้างก็ได้ เราไปสอนไปเทศไปบอกไปปฏิบัติลองไปทำดูในธรรมะของพระพุทธเจ้า คุณเครื่องของความสำเร็จในทางโลกทางธรรมถ้าเราปรารถนาให้การงานเราเนี่ยมันสำเร็จทางโลกก็ประกอบด้วยอิทธิบาท4ประการ 1. ฉันทะมีความพอใจในการงานที่ทำโยมทำงานอะไรโยมก็ให้มีความพอใจ ความพอใจชอบ ถ้าทางธรรมก็ให้มีความพอใจในการบวชการปฏิบัติเนกขัมมะมันก็มีความสุข เพราะความสุขนั้นเป็นรากเหง้าของอาจารย์ฉันทะมูลกา ฉันทะเป็นรากของการประพฤติพรหมจรรย์ความสุขถ้าเราไม่พอใจมันทุกข์นะ ทุกข์ ให้มีความพอใจ ฉันทะ วิริยะความเพียรในกล่าวแล้วมีความภาคเพียรขยันทางโลกขยันทางธรรมให้ขยันจิตตะใจใส่จดจ่อ ในการงานนั้นๆไม่ขออธิบายมากมาย วิมังสา หาเหตุผล งานที่เราทำมันขาดตกบกพร่องอะไรมันไปแก้อะไรแก้ปัญหายังไงถ้าเป็นทางธรรมก็พิจารณาธรรม12 ข้อใช้เวลาพูดแค่ไม่กี่นาที เรียกว่าธรรมะ ปกครองตนเองปกครองคนอื่นแล้วก็ปกครองงาน ทางภาษาพระเรียกว่าครองตนครองคนครองงานไปปฏิบัติ รับฟังแล้วก็ไปปฏิบัติ อย่างพระอาจารย์เองก็ ไม่อยากจะใช้เวลามาก ใน ภาคเช้า ก็ทำหน้าที่ก็คือได้รับนิมนต์มา ให้บรรยายในภาคเช้าวันก็บรรยายธรรมน้อยๆในช่วง 2 ทุ่ม อันนี้ก็เลย พูดอย่างเร็ว อาจจะจำไม่ได้12 ข้อ พูดไปทั้งหมด เป็นธรรมะ หัวข้อธรรม ทั้งหมด4หมวด3หมวดหมวดละ4ข้อ อันแรกก็คือ ธรรมะสำหรับบริหารตนครองตน เรียกว่าทิฏฐธรรมิกตประโยค4 1 อุฏฐานสัมปทาอุปอากาสะนั่นแหละจำง่ายๆให้มีความขยันหมั่นเพียรทางโลกทางธรรม 2 อารักขสัมปทารักษา ขยันแล้วต้องรักษา 3 สมชีวิตา 3 กัลยาณมิตรตาคบเพื่อนที่ดี 4 สมชีวิตา เลี้ยงชีพแบบเรียบง่าย ตัวเลี้ยงชีพแบบเรียบง่ายสำคัญ ก็เพราะเราเลี้ยงชีพแบบไม่เรียบง่ายเนี่ยจึงไม่ได้มีโอกาสไปวัดไม่มีโอกาสไปถือศีลไม่มีโอกาสไปฟังธรรม ต้องหาเงิน ให้หาอาหารแพงอะไรก็ต้องหากินจริงเราอาหารก็มีค่าแค่อิ่ม แสวงหาเครื่องนุ่งห่มแสวงหา ที่อยู่อาศัยอย่างสารพัดจึงไม่มีโอกาสเพราะเราทำตนแบบไม่เรียบง่ายไม่สันโดษ คำว่าสันโดษในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเราขี้เกียจการทำงาน การมีรู้มีกับมีคำว่าพอเป็น ให้นึกถึงว่าชีวิตเราเนี่ยไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง เมื่อเรา โลกนี้ไปแล้วก็หอบหิ้วทรัพย์สมบัติพัสถาน ยศถาบรรดาศักดิ์แม้แต่ความเป็นพระสงฆ์ก็ไปไม่ได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญ และธรรมะที่ปกครอง คนก็คือ สังคหวัตถุ4ประการ สังคหวัตถุคือเครื่องสงเคราะห์โลก 1ทาน 2ปิยวาจา 3อัตถจริยะทำตนให้ประโยชน์ 4สัพ มานัตตตา สม่ำเสมอไม่ถือตนถือตัวเรียบง่ายเป็นปกติ ไม่สอนให้ติดในลาภยศสรรเสริญ แล้วก็ธรรมะสำหรับบริหารและปกครองงานก็ประกอบด้วย คุณธรรม4ประการเรียกว่าอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาญาติโยมคงจะได้ยินได้ฟังอยู่เป็นประจำในเทปของหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นหลักธรรมทั้งหมด12ข้อ นำมาฝากในช่วง สายๆก่อนที่จะได้ มีโอกาสได้มาพบกันใน วาระต่อไป พระอาจารย์ก็ จะไม่ได้ใช้เวลามากนะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ตั้งอกตั้งใจเพราะบางท่านก็หลับแล้วก็มี ง่วงนอน ง่วงเหงาเหานอน การหลับนอนเป็นเรื่องของร่างกายนะ ไม่ใช่เรื่องของกิเลสมันง่วง ทีก็ หิว ไม่ใช่ว่าอดนอนอดอาหารแล้วมันจะบรรลุมรรคบรรลุผล ก็ ไม่เป็นไรให้อภัยกันง่วงนอนคนง่วงก็หลับเลย มันง่วงมาก เนี่ยเป็นธรรมดาของ หนูๆน้องๆก็ปฏิบัติได้ไม่มีแล้วแหละพวกคนหนุ่มคนสาวมาท่านเอง ง่วงก็ให้มันหลับ ก็คงจะใช้เวลาประมาณเท่านี้ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการ ในกุศล ที่ ญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันหลายๆท่านก็เคยไปที่วัดศรีสง่าสามัคคี แล้วก็ที่ศูนย์พุทธศรัทธาแห่งนี้ก็ มาร่วมกันปฏิบัติมาเป็นสัญญาใจกัน ซึ่งพระอาจารย์เองก็ ตั้งอธิษฐานกับ ดวงจิตของหลวงพ่อฤาษีดำว่า ถ้าจะพอมาได้ก็ได้ มาสนองงานท่าน เป็นประเทศที่มาสนองงานครูบาอาจารย์ มารับใช้ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรม ไม่ได้เป็นนักเทศน์ ก็มาต้องมา หลายๆวาระก็ต้องมาค้างคืนที่นี่เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายสำหรับผู้จัด ทางโยมอาจารย์วิภาพรพร้อมกับคณะ อุบาสกอุบาสิกาผู้จัด นี่ก็ต้องขอชื่นชมไว้ณที่นี้และขออนุโมทนาสาธุการ กับ อุบาสกอุบาสิกาที่ได้ร่วมกันปฏิบัติในสัปดาห์วันพ่อแห่งชาติ ให้ท่านมีแต่ความสุขปราศจากความเดือดร้อนความทุกข์ จงมั่งมีสีสุขปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุบัติอันตรายทั้งปวง เมื่อท่านได้มาบวชแล้วถึงเนกขมบารมีแล้วการบวชแห่งนี้นักแลกันที่ อาตมายกบาลีว่าสาธุโกบุญวชาโนการบวชดีนักแลคือการบวชเนกขัมมะ ก็หาอานิสงส์การบวชติดจิตติดใจไปทุกภพชาติตลอดชาติอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเกิดมาในภพชาติต่อไปเป็นผู้ชายได้บวชถ้าเป็นผู้ชายก็ได้บวชอีกถ้าได้เนกขัมมะผลนิพพานไม่เวียนว่ายในเป็นมนุษย์เป็นเทวดาอีกร้อยเจ็ดชาติได้สิ้นภพสิ้นชาติได้ถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ